นี่แม่นศาลาแคมของ หรือว่าแคมแม่น้ำโขง ทุกคน ช่วงนี้น้ำขึ้นน้ำหลายเลยเนาะ ไกลๆก็จะเป็นทาง ฝั่งไทย หรือว่านครพนมเนาะจังหวัดนครพนม ภาพบรรยากาศงามๆบ่าวจันมีโอกาสเข้ามาในเมืองเนาะตอนนี้บ่าวจันอยู่ใน ตัวเมืองท่าแขกทุกคนเอ้ยบ่าวจันมา หาธุระหรือว่ามาเวียกหน่อยนึงเนาะก็เลยมาแวะ เที่ยวชมบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ผู้คนกำลังตกปลา หรือว่าตึกเบ็ดซิดเบ็ดเนาะ ภาพบรรยากาศช่วงนี้ช่วงหน้าฝนแล้วน้ำเริ่มไหลแล้วทุกคนในน้ำเริ่มเต็มฝั่งแล้วน้ำป่าไหลหลากเขาว่าเนาะ สบายดีสบายดีเป็นทางการนะทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวจันอีกเช่นเคยเนาะ บ่าวจันบ่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้ก็เพราะว่าบ่าวจันกลับมาจากเมืองนอกแล้วเนาะบ่าวจันมาอยู่เมืองหินบูนก็ อิงใส่หน้าเวียกหน้างานเนาะทุกคนเนาะเวียกงานบ่าวจันก็ เวียกประจำหรือว่าเวียกให้เวียกสวนนี่แหละทุกคนเลยเวียกให้เวียกสวนเวียกหน้าเนาะทุกคนเนาะได้เฮ็ด ได้สร้างบ่เฮ็ดก็จำเป็นเนาะบ่เฮ็ดก็บ่มีกินทุกคนเอ้ย เห็นอะไรเนาะบ่าวจันก็ ยังบ่มีรายได้จาก YouTube เทื่อเนาะบ่าวจันก็บ่แม่นเว้าเพื่อ บั่นทอนจิตใจเนาะเพราะว่า เฮาเนี่ยยังบ่มีรายได้เพราะว่ายังบ่มีรายได้เฮาก็ต้องเฮ็ดเวียก อื่นเสริมไปเนาะทุกคนเนาะที่เห็นบ่าวจันโดนๆจึงได้มา อัดคลิปหรือว่ากลับมาเฮ็ดคลิปอีกเทื่อหนึ่งนะก็สาเหตุอย่างหนึ่งก็ย้อนนี่แหละย้อนสภาพชีวิตครอบครัวหรือ สภาพ ชีวิตการเป็นอยู่เนาะบ่มีเงินมีทุนมีฮ้อนใช้สอยในชีวิตประจำวันก็ต้องได้ออกไปดิ้นรนหาทุกคนเลย คลิปที่บ่าวจันจะเฮ็ด ต่อไปหรือว่าบ่ได้เฮ็ดก็ตามเนาะทุกคนเนาะ บ่าวจันก็มีแผนว่าจะไปพุละ ข้ามไปทางฝั่งไทยเนาะไป ทำงานว่าซั่นซะไปทำงานหาเงินนี่แหละเนาะเพื่อมา จุนเจือครอบครัวเนี่ยทุกคนเนี่ย ภาระก็ยังมีหลายอย่างเลยบ่าวจันก็ เรื่องมักฮักนี่บ่าวจันมักฮักใน YouTube เนาะทุกคนเนาะบ่าวจันก็พยายามมีโอกาสก็พยายามเฮ็ดพยายามกลับมาสานต่อเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าในเมื่อมันกลับมาแล้วมันยัง บ่ได้ว่าซั่นซะมันยังบ่ทันได้มีรายรับหรือว่ามี อิหยัง ที่จะพอจุนเจือ ให้บ่าวจันนี้ได้ ได้เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนนะก็เลย จำเป็นต้องได้กลับไปทำงานหรือว่าไปสู้ หาเงินหรือว่าหาทุนฮอนเนี่ยมา อีกครั้งหนึ่ง และจึงถ้ามีโอกาสมาก็จะได้กลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งเนาะแต่บ่าวจันก็ มักฮักในอาชีพด้านนี้เนาะ บ่าวจันก็ยังบ่ปะบ่ทิ่มดอกมีโอกาสบ่าวจันก็จะ เฮ็ดหรือว่ามีโอกาสได้กลับมาก็จะเฮ็ดอีกเนาะทุกคนเนาะ ก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะทุกคนเนาะเวลาบ่าวจันลงคลิปไปก็เป็นกำลังใจให้บ่าวจันได้ ไลค์หนึ่งบ่าวจันก็มีแฮงมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปทุกคนเลย สาเหตุที่บ่าวจันบ่ได้ลงคลิปก็นี่แหละทุกคนเลยก็แบบนี้แหละมัน เงินคำมันบ่มีว่าซั่นซะ ก็เลยต้องได้ไปดิ้นรนขวนขวายเพื่อจะหามาจุนเจือครอบครัวเนาะลำพังบ่าวจันคนเดียวนะมันเอาตัวรอดได้อยู่แล้วเนาะมันเฮามีครอบมีครัวมีหยังเข้ามาแล้วเฮาก็ต้อง ภาระก็ต้องเพิ่มอีกนะทุกคนเนาะ ที่บ่าวจันมาเว้านี่ก็บ่แม่นว่ามาเว้า บั่นทอนจิตใจหรือมาเว้าเพื่อให้ ไผเห็นใจเนาะทุกคนเนาะบ่าวจันมาเว้านี่ก็เพื่ออยากให้ ผู้ที่ ติดตามรับชมบ่าวจันจากใจจริงนะเนาะต่อให้มีคนเดียวก็ตามรับรู้ว่าที่บ่าวจันบ่ค่อยได้ลงคลิปหรือว่าลงคลิปบ่หลายในตอนหน้าหรือว่าอนาคตเนาะก็อยากให้รู้ว่าสาเหตุย้อนหยังเนาะทุกคนเนาะก็คือภาระบ่าวจันยังหลายทุกคนในบ่าวจันจะ อาจอนาคตอาจจะได้ไปทำงานพุ่นละทาง ฝั่งไทยพุ่นละเนาะไปหาพี่น้องไทยเนาะ FC ฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะ ช่วงปีที่แล้วเนาะหรือว่าปีกายนี่บ่าวจันหยุดเฮ็ดคลิปไปก็ สาเหตุหนึ่งก็แบบเดียวกันเนาะทุกคนเนาะบ่าวจันไปทำงานนั่นแหละไปทำงานอยู่ทางพุ่นแหละเนาะ 7-8 เดือนบ่าวจันนี่กลับมาเฮ็ดคลิป นี่แหละช่วงนี่แหละประมาณได้ประมาณสักเดือน2เดือนนี่เองเนาะที่บ่าวจันได้เฮ็ดคลิปก็ ถือว่า กระแสผลตอบรับก็ถือว่าดีพอสมควรนะ FC หลายๆคนก็ ให้ความสนใจหรือว่าให้กำลังใจกลับมาเบิ่งกลับมาชมเนาะก็มีคลิป ดีแน่บ่ดีแน่นะเนาะบ่าวจันก็ตามมือใหม่ เฮ็ดมาดนอยู่แต่ว่า ฝีมือในการเฮ็ดนี่ก็มันยังใหม่เพราะว่าเฮาดนๆจะได้มาเฮ็ดเทื่อหนึ่งหรือว่าดนๆจะได้มาจับเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ คือว่ากระแสตอบรับในช่วงที่บ่าวจันกลับมาเฮ็ดนี่ก็ถือว่าดีเนาะดีแล้วก็ แต่ว่า ผลตอบแทนหรือว่าผลตอบรับเว้าง่ายๆคือเงินนั่นล่ะเงินใน YouTube น่ะมันยังบ่เข้าหรือว่ามันยังบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ มีอยู่แต่มันบ่หลายมันบ่พอที่จะ จุนเจือบ่าวจันให้บ่าวจันได้ไปต่อเนาะทุกคนเนาะ คือบ่าวจันเว้าไปหั้นแหละ ลำพังบ่าวจันคนเดียวนะมันไปได้เนาะ อันนี้มันมีครอบมีครัว มีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาเนาะ มันก็เลยบ่พออยู่บ่พอใช้ว่าซั่นซะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องได้ อาจจะต้องได้ไปหาเวียกเสริม หรือว่าไปเฮ็ดอย่างอื่นตื่มเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่าวจันก็บ่ได้ปะได้ถิ่มดอกทุกคน ได้มีโอกาสได้มาเฮ็ด ก็บ่าวจันจะกลับมาเฮ็ดเนาะ ตอนนี้ก็หาทางไปชำระภาระหรือว่าหนี้สินนั่นแหละทุกคน ให้มันหมดซะก่อนเนาะทุกคนนะ เดี๋ยวค่อยกลับมา หรือว่ามัน เขาเอิ้นว่าจั่งใด สบาย สวะสว่างเนาะ ภาษาลาวก็คือสวะสว่าง พะวะพะวังของชีวิตให้มันดีขึ้น ง่ายขึ้น คล่องขึ้น แล้วค่อยกลับมาเฮ็ดต่อเนาะทุกคนเนาะ ถามว่าบ่าวจันอยากไปบ่ บ่าวจันก็บ่อยากไปแหละเนาะ บ่าวจันก็มักฮักในอาชีพนี้ อยากเฮ็ดในอาชีพนี้ทุกคนเลย แต่ว่ามันในเมื่อมันเป็นไปได้เนาะ แต่ว่ามันเป็นไปได้ยาก ก็เลยต้องจำเป็นทุกคนนะ จำเป็น ที่บ่าวจันมาเว้านี่ก็อยากให้ทุกคนรับรู้ อยากให้ทุกคนรับทราบเนาะ เกี่ยวกับชีวิตบ่าวจัน ว่าบ่าวจันอาจจะบ่ได้ลงคิป หรือว่าบ่ได้ลงคิปต่อไปนี้ก็ย้อนสาเหตุนี้แหละทุกคนเนาะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจันอีกเช่นเคยนั่นล่ะ ต่อให้บ่ได้ลงคิปก็อย่าฟ้าว <laughs> ลืมกันเด้อ FC ทุกคนเด้อ ก็บ่าวจันก็มีกำลังใจนะ บ่าวจันนี่เข้าไปตรวจสอบช่องทุกมื้อเลยทุกคน เข้าไปเบิ่งทุกมื้อเลย บ่มีมื้อใดที่บ่าวจันบ่เบิ่งเนาะ เข้าไปเบิ่ง เข้าไปติดตาม เบิ่งคอมเมนต์ เบิ่งอิหยัง ต่อให้มันมีน้อย บ่าวจันก็มีความสุขทุกคนเลย ในการได้เห็น FC หรือว่าเห็นผู้คนที่ว่าเข้ามาทักทายสบายดี เข้ามาชมแน่ ตำหนิแน่ก็ว่ากันไปเนาะ ก็บ่ได้โกรธได้เกลียดไผดอก แต่ว่าถ้าเฮาเห็น เฮาก็มีแฮงใจ มีกำลังใจเนาะ ที่จะเฮ็ด แต่มันอาจจะเฮ็ดเป็นไปได้ยากแน่ แต่บ่าวจันก็จะสู้ จะทน จะเฮ็ดไปเนาะทุกคนเนาะ ขอขอบใจทุกคนที่เข้าใจหรือว่ารับฟังบ่าวจันเนาะทุกคนเนาะ ขอขอบใจเด้อ